มาดูครับเซียนครับน้องนโมครับ เห็นไหมครับท่ามกลางสายฝนนะครับ น้องนโมเราครับ นี่ครับเห็นที่เทไหมครับนี่นี่นี่ หน้างานสองไร่ครับ ดูว่าน้องนโมจะถอยไปถึงไหนครับนี่ โอ้ปากทางครับเทเลย มาลุ้นกันครับว่าน้องนโมจะออกได้ไหม ทีมงานขากทุยครับ
ถอยกันมาผมพอมันไข่อันซุ่มตักออกมันขึ้นมาใส่รถให้แนะนำแน่เด้อ
จะออกได้ไหมครับ ออกไม่ได้ครับพี่น้อง
พอเสียไม่ปลูก
ตีละตีละ คุยได้เว้ย โอ้เก่งขนาดครับ นะมีการตีท้ายอีก เดี๋ยวก็ลื่นลงป่ามันนอกเว้ย นี่คือรถแรง แห่งอำเภอกุดข้าวปุ้นครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับตัวนี้ น้องนโมดำซิ่งครับ จะเสร็จแล้วนี่ เหลือคนละห้าหกเที่ยวก็เสร็จแล้ว เก็บงานแล้วครับ โอ้ย ได้ถ่ายอีกหลายวันแล้วครับ มาดูปากทางครับ จะออกได้ไหม น่าจะไม่มีปัญหาหรอกไม่ลื่นเท่าไหร่หรอก ออกได้ครับ โอ้โหไว้พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากเลย ลาไปก่อนครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ